โทรกดโทรศัพท์นะคะขณะนั้นมีกล้องนะคะแต่กล้องเนี่ยตอนเขาด่านะคะ คือกล้องเนี่ยเป็นฝ่ายเขานะคะ เขามีการโยกลงโยกขึ้น เพื่อเพื่อไม่ให้อาจจะเพื่อไม่ให้มีเสียงเขาเข้าหรืออาจจะไม่ให้รู้ว่ามีการโดนตัวเข็มอย่างไร
อืมอืม
เสร็จปั๊บ น้องอีกคนเขาก็บอกว่านี่รถของฉัน
อืม
พี่นั่งแท็กซี่ไป แล้วเข็มก็หันไปบอกว่าพี่จะนั่งแท็กซี่ได้ยังไงของพี่เต็มหลังรถ
อืม
รองเท้าพี่เป็นสิบคู่ของเข็มเต็มหลังรถจริงๆค่ะเพราะว่ารถนี้อยู่เข็มมานานมากของเต็มหลังรถไปหมดเลยเข็มเก็บของมาจากรถเนี่ยสามถุงค่ะเข็มก็บอกว่าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่คืนให้ แต่ว่า พี่ไม่ได้เอ่อตอนนี้พี่ครอบครองอยู่พี่ต้องรับผิดชอบ เดี๋ยวพี่จะให้ผู้ชายเขาเอาไปคืนแล้วกัน
อ่าก็คือก็เป็นสิ่งปกติสำหรับคุณเข็มว่า
ปกติค่ะ
ได้รถมาจากใครก็จะต้องคืนคนนั้นนะคะอ่า
คนนั้น ค่ะ เออมีอีกนิดนึงอันนี้ขอเล่าไปเรื่อยก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ อ่าอ่า อ่าเล่าเลยค่ะดีค่ะรู้สึกว่าพี่ๆนักข่าวอยากจะฟังมาก
ค่ะแล้วก็เสร็จเสร็จปั๊บเนี่ยเออก็มีการต่อโทรศัพท์หาผู้ชายนะคะ
อ่าในข่าวก็บอก
ค่ะแล้วเขาก็ต่อโทรศัพท์แล้วก็ติด ติดเลยนะ
อ้าวในนี้ในข่าวบอกว่าไม่ติด
ติดค่ะ
ก็มีแสดงว่ามันมีมีการคุยกันใช่ไหมคะ
เขาเขาคุยอะไรกันแล้วเสร็จปั๊บเข็มนั่งในรถเนี่ยนะคะขณะที่น้องน้องเพื่อนเนี่ย ฝากดึงประตูไว้อยู่เนี่ยนะคะ
อืม
เข็มเข็มก็โทรหาเพื่อนเข็มก่อน คือคุณติ๊ก
ค่ะ
ณตอนนั้นเนี่ยเข็มโทรคุยคุณติ๊กเป็นภาษาอังกฤษ เพราะเข็มมั่นใจว่าเขาสองคนฟังไม่ออก เข็มเลยพูดภาษาอังกฤษอันนี้ใน topic ตอนนั้นนะคะ
แล้วก็ฟังออกไหมคะ
เข็มไม่ทราบค่ะเข็มมั่นใจว่าเข็มเชื่อมากแต่ว่าตรงนี้ข้ามไปนะคะ
เออ
เข็มก็บอกว่าเฮ้ยติ๊กแบบเออเนี่ยเข็มอยู่ที่ parking lot เอออยู่ที่ basement three
อ่า
เออให้ติ๊กเนี่ยโทรหารปภ Emporium ช่วยลงมาช่วยเข็มหน่อยเข็มพูดกับติ๊กอย่างนี้แล้วติ๊ก
ตอนนั้นอยู่ในรถ
ติ๊กเขาเป็นคุณแม่นะคะเขามีลูกเล็กๆอ่ะ เขารักเข็มมากเขา panic อ่ะ แกเป็นอะไรหรือเปล่าแกคือติ๊กตกใจมากอ่ะเข็มบอกว่าแกฉันโอเคแล้วสายถูกตัดไปเพราะว่าน้องอีกคนนึงเขายื่นเครื่องเครื่องมือถือเนี่ยยื่นให้เข็มที่หน้าแบบอ่ะ มาตรงหน้าอย่างเงี้ยนะคะบอกว่าพูดสิ
อื มอืม อืม
เข็มก็ฮัลโหลปรากฏว่าเป็นคุณหนุ่มอยู่ในสาย
ค่ะ นี่หนังสือพิมพ์สองวันซ้อนนะบอกว่าโทรแล้วไม่ติด
เข็มไม่เคยให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์เล่มไหนนะคะแล้วก็เข็มจะบอกเลยนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่ มีเรื่องทั้งหมดนะคะเข็มไม่ได้ออกไปห้างไหนไม่ได้เจอเข็มที่ห้างดัง
อ่า
เข็มไม่ได้ไปไหนเข็มอยู่ที่บ้าน
เอาอย่างนี้ ไม่มีการตบตี
ไม่มีการตบตีค่ะ
แต่มีการกระชากกัน
มีการกระชากเพื่อไม่ให้เข็มออกไปจากตรงนั้นค่ะ กระชากประตูรถค่ะขอพูดอีกทีนะคะ
ค่ะ ตัว